สวัสดีครับวันนี้กับผม Fiat FF นะครับวันนี้เรามาเล่นเกมนี้ที่เล่นในช่อง Fiat FF อี พี หนึ่ง เออไม่ใช่เกม อ้าวแล้วก็หลุดด้วยครับเอามาก็ได้ครับ อ่าทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นกัน คลิปนี้ก็จะนานไหมก็ไม่รู้นะครับ โอเค หวังว่ามันจะเข้าได้นะครับมันชอบเข้าไม่ได้เพราะเน็ตผมก็ไม่ได้ดีนะมันก็ชอบหลุดนะครับ แบบมาเข้ากันเจอ ดูท่าไม่น่าจะได้ โอเคได้ แต่มันก็จะ กักหน่อยนะครับเพราะว่าเน็ตผมมันไม่ได้ดี หรือเราอาจจะหลุด แบบนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ยังไม่เล่นดีกว่าไหม งั้นขอเข้าอีกสักรอบครับทุกคนครับถ้ามันไม่ได้ก็ Roblox มั้งครับทุกคนครับ น่าจะ Roblox นะครับ แต่ Roblox ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า ครับทุกคน
มาเลยไม่ได้ระบบ
อ๋อ ไม่โดนมันชอบโหลด แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเวลามาเล่นได้ก็สนุกมากนะครับ มันก็คล้ายๆ Fall Guys ดีนะครับ มันก็เป็นตัววิ่ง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 
มองไม่เห็น
มันก็จะผมว่าน่าจะหลุดเชิงนี้ โอเค
มองไม่
Roblox ดีกว่านะครับทุกคน Roblox ดีไหม โอเคหลุด อีกสักทีครั้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้ก็คือ ถ้าใช่คลิปนี้มันเข้าเล่นไม่ได้ก็จะบอกว่าแค่ถ้าจะตั้งชื่อคลิปว่าแค่มาบอกว่ามีเกมนี้ แค่มาบอกว่ามีเกมนี้ ชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้ อ้าวเล่นได้ด้วยครับ โอเค แล้วก็หลุดโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับวันนี้ก็คือคลิปมาบอกว่าแค่มีเกมนี้นะครับ แค่มาบอกว่ามีเกมนี้ เยี่ยมไปเลยครับ ก็เกมนี้ก็สนุกดีนะครับมีนี่มีชุดให้เลือกด้วยแต่เราต้องปลดล็อกนะครับ อะไรประมาณนี้นี่ นี่ครับเปลี่ยน ซี พี ยู ได้ด้วย แล้วจะไปกันหรือเปล่า ไม่ใช่ผมพูดอะไรเนี่ย มาต่อไปต่อไปต่อไปอันนี้ก็ เนี่ยมันสามารถกดได้ อันนี้ก็เป็นท่าตอนชนะนะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตอนวิ่งก็จะมีอย่างนี้นะครับอะไรประมาณนี้ ครับก็คลิปนี้บ๊ายบาย
ไม่จะไปแบบ